สวัสดีปีใหม่ วันที่หนึ่งมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เช้านี้นะครับ ก็ ช่างนุ้ยนะครับ พามาชมไร่นะครับ เนื้อที่ห้าไร่นะครับ ซึ่งปล่อยเป็นธรรมชาตินะครับ เคยปลูกไม้ผลนะครับ แต่เราไม่ได้ดูแลนะครับ เพราะว่า เรามีอาชีพช่างนะครับ เวลาที่จะเข้ามาดูแลผลไม้ต้นไม้เนี่ยมันยาก ก็เลยปล่อยให้มันเป็นธรรมชาตินะครับ คืออะไรมันจะขึ้นก็ให้มันขึ้นเลยนะครับ เป็นต้นไม้ที่ว่า เป็นต้นตอนะครับ นี่นะครับ ความสูงก็สิบ สิบเมตรขึ้นนะครับ ต่อต้น บางต้นเราก็ไม่รู้จักชื่อนะครับ เนี่ยอย่างต้นนี้ต้นต้นสักนะครับ ต้นสักนี้ขึ้นเองนะครับ ขึ้นจากเมล็ดนะครับ ทางโซนนู้นก็จะเป็นมะขามหวานนะครับ แต่มันโดนปกคลุมไปแล้ว ด้วยต้นไม้นะครับ เป็นคนที่ชอบธรรมชาตินะครับ มันร่มรื่นร่มเย็นดี นี่นะครับ มันจะรกหน่อยนะครับ ถ้าหน้าฝนก็จะเดินยากเลย เพราะว่าต้นไม้จะขึ้นเยอะ อ่า ต้นนี้เป็นต้นมะกอกป่า ที่ว่าใช้ตำส้มตำนะครับ คนอีสานชอบ ตำส้มตำหรือตำส้มแล้วใช้มะกอกนะครับ เข้าไปใส่เข้าไปมันรสชาติจะอร่อย นี่นะครับ ก็ ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับ จริงๆคือต้นใหญ่นะครับ เราถ่ายไกลไปนิดนึง บางต้นก็ คนโอบไม่มิดนะครับ เช้านี้ก็ลากันด้วยนะครับ ส่วนป่าของช่างนุ้ยนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ